คุณรู้ว่าต่อหน้าพ่อแม่และพี่น้องของคุณทั้งหมดเลย คุณตั้งใจที่อยากจะทำร้ายผู้รับใช้ของพระเจ้า คุณเข้าไปในบ้านของคุณถ้วยชามกระมังหม้อไหของคุณดังช่องเช่งช่องเช่งภรรยาคุณวิ่งออกมาเป็นไงเลือดออกมาที่หัวพ่อแม่คุณเห็นญาติพี่น้องคุณเห็นหมดในวันนั้น ขณะที่เรากำลังนมัสการพระเจ้าคุณรู้ไหม ภายในจิตใจของดิฉันยังกับอยู่ในศึกสงคราม พระองค์เจ้าข้าวันนี้ลูกตายแน่ๆเลย วันนี้หัวลูกเละแน่ๆเลยเพราะว่าเสือสิงห์มันกำลังตะโกนขู่คำรามอยู่ที่นู่น แต่ ข้างนอกไม่เคยมีใครสังเกตว่าอาจารย์มันต้องสู้ขนาดไหนเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณสู้หนักมาก และมอบชีวิตไว้กับพระเจ้าจริงๆว่าลูกพร้อมถวายชีวิตแล้วหากจะทำให้ศักดิ์งามนั้นได้มีผู้เชื่อและผู้รับใช้ที่จะเกิดขึ้นที่นั่น เมื่อคุณพร้อมที่จะตกเป็นเครื่องบูชาเหมือนที่อาจารย์เปาโลบอกเราพร้อมนั้น คุณจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า น้องชายคนนี้เดินออกมาจากบ้านของเขา แทนที่เขาจะคว้าไม้หรือมีดอิโต้มาฟันหัวของผู้รับใช้พระเจ้าในวันนั้นแต่เขาคุกเข่าลงต่อหน้าพี่น้อง 30-40 คนในวันนั้นเขาร้องไห้อาเมนฮาเลลูยา พระเจ้าสามารถที่จะเปลี่ยนเสือสิงห์ให้เป็นแมว นี่คืออำนาจของพระเจ้าเท่านั้นพี่น้องคุณทำไม่ได้ผู้รับใช้ทำไม่ได้นี่คือกิจการของอัครทูตในพระคัมภีร์เป็นเช่นนี้เช่นกันเมื่อพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับใครพระเจ้าก็จะอยู่กับเขาแบบนั้น ถ้าพระเจ้าไม่อนุญาตให้คุณแตะต้องเขาให้เขาตายวันนั้นคุณก็ไม่มีอำนาจจะทำอะไรได้เลย พระเจ้าของเรายิ่งใหญ่และผลของพระนั้นคุณรู้ไหม เมื่อชายคนนี้เขายอมรับผิดหน้าของพระเจ้าเขาขอโทษร้องไห้ต่อพี่น้องทุกคนที่นั่นในวันนั้น วันนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงอาเมน
Amen. Woo! Amen. ขอบพระเจ้า
นี่คือผลของผู้รับใช้ที่พร้อมจะตายที่นั่นด้วย
Thank you. Hallelujah.
นี่คือผลของชีวิตผลของการยอมสละด้วยที่เราไม่ลุกขึ้นและหนีไม่ประชุมแล้วกลับบ้านเพราะคุณไม่ให้เกียรติผู้รับใช้ของพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า Amen. ขอบคุณพระเจ้า
หากวันนั้นผู้รับใช้คิดเช่นนั้นเราจะไม่เห็นเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นด้วย แต่เพราะพระเจ้าทรงรักคุณนั่นเอง
Hallelujah.
ไม่เพียงแค่นั้นพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ขนาดไหนวันนั้นพี่น้องของคุณอยู่ที่นั่นคุณได้เห็นการอัศจรรย์ขณะที่เราเทศนาเสร็จปุ๊บมีงูอยู่ที่ข้างล่างขาของดิฉัน คุณอูเซงกับลูกสาวกระซิบกันว่าอะไร แล้วถามเกิดอะไรขึ้น หนีเสือกลับมาอีกแล้วก็บอกไม่ใช่อาจารย์มันยกขาขึ้น งูมันอยู่ข้างล่างพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาทันทีเลยเราจะให้เจ้าเหยียบหัวงูนะ กระทืบงู3 ครั้ง ตายคาที่คุณรู้ไหมว่าในวันนั้นเกิดอะไรขึ้นนั่นคือหมายสำคัญของพระเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ชนะไม่ใช่ใครอาเมน
Amen. <laughs> Amen. Amen.
พี่น้อง
Woo. Amen.
นี่คือชัยชนะของพระเจ้าเมื่อคุณ